ตอนนี้ยากับพ่อก็ได้เดินทางมาจาก นครนายกนะครับ เดินทางมาถึงจังหวัดสระบุรีนะครับอำเภอแก่งคอยนะครับผม ก็ได้มาเจอวัดโคกสะอาดอยู่ริมข้างถนนพอดีนะฮะวัดนี้รู้สึกจะเหมาะกับยาเหลือเกินนะครับ โคกสะอาดนะฮะเพราะยาทำความสะอาดอยู่แล้วนะฮะก็นี่จะเป็นวัดแรกนะครับของจังหวัดสระบุรีนะครับ เดี๋ยวยาล้างห้องน้ำที่วัดโคกสะอาดเสร็จยาก็จะต่ออีกวัดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเดินทางไปโคราชนะฮะก็โอเคครับผม เดินทางปลอดภัยสองพ่อลูกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะเพราะว่านี่เป็นจังหวัดที่16แล้วนะครับผม จังหวัดที่16แล้วนะครับผม สระบุรีนะฮะโอเคนะครับ ใครเดินทางไปหลาย ๆ ที่หลาย ๆ จังหวัดก็ต้องผ่านนะฮะวัดโคกสะอาดแน่นอนเพราะอยู่ติดถนนพอดีนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ